สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้พับได้ สามารถนั่งและนอนได้ สาย camping สายตกปลา สายท่องเที่ยว หรือหนุ่มสาวออฟฟิศก็สามารถใช้เก้าอี้ตัวนี้ในการพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าจะเอาไว้นอนช่วงพักเที่ยงก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหน และเก้าอี้ตัวนี้จะมีอะไรให้บ้าง ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับผม สามารถสะพายไปได้ทุกที่เลยนะครับ เอาออกมาดูกันนะครับ ออกมาเลย อ่ะลองกางดูนะครับผม มีหมอนให้ด้วยนะครับก็ติดไปที่ข้างหลังได้เลยนะ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ พอกางออกมาแล้วนะครับ ผมใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้เลยนะครับ รับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปนอนดูกันนะครับผม โอเค โอเค มีที่พักเท้าด้วย โอเค นอนสบายเลยนะครับผม มีหมอนรองตรงคอพอดีนะ มีที่ใส่แก้วน้ำด้วยนะ แล้วก็มีที่ใส่หนังสือใส่โทรศัพท์มือถือได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเก้าอี้นะครับผม มีที่พักเท้าด้วย มีที่วางขวดน้ำนะ มีที่วางหนังสือ วางโทรศัพท์มือถือ หรือว่าวางของนะครับผมที่ตรงนี้นะครับ ลักษณะของโครงสร้างทางด้านล่างนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้เก้าอี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั่งนะครับสำหรับวิธีการปรับนอนนะครับ ก็ให้เราดึงขาตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ เลื่อนขึ้นมาเลยนะครับ เลื่อนขึ้นมาทั้งสองข้างนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เราก็ขึ้นไปนอนได้เลยนะครับ ถ้าเรานอนก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็นอนสบายเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราจะกลับมานั่งเหมือนเดิมนะครับ เราก็ดึงกลับมานะครับผม ก็จะอยู่กลับมานั่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับจุดที่รองขาตรงนี้นะครับ เราสามารถถอดออกได้นะ มันเป็นซิปนะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ออกนะครับ ก็จะออกมาอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นั่งชิวๆได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการเก็บนะครับก็ไม่ยากเลยนะ เราก็พับขึ้นนะครับ รูดห่อกลับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พิงแอบไว้ที่ข้างห้องนะครับ หรือว่าจะใส่กลับเข้าไปที่กระเป๋าก็ได้นะครับ ท่านใดที่สนใจเก้าอี้พับได้แบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ที่ตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ